สวัสดีครับ ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เฉลิมชาติก็จะมาทำสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นสูตรหลักสูตรเก่งเลยนะครับก็เป็นสูตรบนล่างนะครับ ก็งวดเมื่อกี้ก็ สูตรทำได้ที่ ศูนย์ ห้านะครับศูนย์กับห้านะครับ เขาเก่งบนนะครับจริงๆแล้วเขาเก่งบน แต่งวดนี้ บนไม่เข้านะครับมาเข้าล่าง เป็นสูตรบนล่างนะครับก็ เฉลิมชาติก็เขียนไว้นะครับสูตรบนล่างแต่เก่งบนนะครับ งวดก่อนก็เข้าที่ งวดก่อนได้ที่หกกับหนึ่งนะครับได้ที่หกกับหนึ่ง ก็เลขออกที่ หกหกห้านะครับก็เข้าไปที่หกนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ทำได้ที่หกกับหนึ่งนะครับก็เข้าที่หก มาบนนะครับงวดก่อนนะครับมาบน แต่งวดนี้เข้ามา ได้ศูนย์กับห้านะครับเลขออกเก้าหกสองนะครับเลขข้างล่างออกศูนย์ศูนย์ ก็เข้าข้างล่างนะครับเข้าข้างล่างเข้าศูนย์ล่างนะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติจะพา ทำสูตรนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแรงด้วยเมื่อกี้แรงมากๆ ฟ้าก็ร้องด้วยสงสัยจะฟ้าสั่งลา ก็ฝนน่าจะหมดแล้วมั้งครับถ้าฟ้าตกฝนตกฟ้าร้องแบบนี้เนาะ ครับเดี๋ยวไปทำครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ เพื่อนๆบางท่านก็ทำได้แล้วนะครับทำเป็นแล้วเนาะ แต่บางท่านก็ยังทำไม่เป็นนะครับก็ให้เฉลิมชาติพาทำดีกว่า ไม่ต้องปวดหัวดีนะครับ สูตรก็จะเป็นสูตรเด่นบนล่างนะครับ สูตรเด่นบนล่างนะครับ เสียงก็จะมีเสียงจิ้งหรีดบ้างนะครับเพราะว่าเฉลิมชาติถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปกลางคืนนะครับแล้วก็จะไปปล่อยพรุ่งนี้เช้านะครับ ปล่อยอ่าสูตรที่วันที่สิบเก้านะครับ ก็ไม่ยากครับสูตรนี้ไม่ยากครับ เฉลิมชาติก็จะ ใช้ตัวเดิมนะครับก็คือ ใช้ศูนย์ ศูนย์นะครับ ศูนย์บวกศูนย์นะครับแล้วก็ บวก เลขคงที่นะครับ เลขคงที่คือเลขหกนะครับ เฉลิมชาติก็จะรวบรวบรัดเอาเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็ไป ดูหรือว่าจะย้อนหลังไปดูก็ได้นะครับที่เพื่อนๆที่ทำที่คิดจะทำเองนะครับก็ย้อนย้อนไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ เลขคงที่นี่เฉลิมชาติจะติ๊กไว้ข้างบนนะครับว่าเป็นเลขคงที่นะครับ ศูนย์บวกศูนย์ ไม่มีผลลัพธ์นะครับก็เอาศูนย์บวกหกดีกว่านะครับศูนย์บวกหกก็ได้หกนะครับ อ่านี่คือผลลัพธ์เนาะนี่คือผลลัพธ์นะครับ ได้หกนะครับ หกบวกเลขคงที่นะครับหกบวกเลขคงที่คือ อ่าเลขคงที่คือเลขห้านะครับ คงที่นะครับ หกบวกห้าได้สิบเอ็ดนะครับเอาแต่หลักหน่วยนะครับ เอาแต่หลักหน่วยคือสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะครับได้หนึ่ง คลิปนี้เฉลิมชาติก็จะมี เลขลับของเพื่อนนะครับงวดนี้ส่งมาให้ ต่องวดเลยนะครับ เราจะมาดูอีกหนึ่งงวดนะครับเพราะว่าเพื่อนก็ เขาบอกว่าที่ผ่านๆมาแม่นมากครับแม่นมาก ส่วนมากจะมาบนด้วยนะครับก็ เพื่อนยืนยันนะครับว่าแม่นเราก็เอามาลองดูอีกหนึ่งงวดนะครับ เด่นบนล่างนะครับ ก็ไม่ยากนะครับเฉลิมชาติก็พยายามหาตัวที่สูตรที่คิดง่ายๆนะครับมาให้เพื่อนๆทำกันนะครับ ก็ได้สรุปได้ตัวเด่นออกมาแล้วนะครับไม่ยากครับสูตรนี้ถือว่า เฉลิมชาติใช้มายาวนานแล้วนะครับเพราะว่าแม่นมาก งวดนี้ได้ที่ หกกับหนึ่งนะครับ เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับส่วนมากจะเก่งบนนะครับงวดเมื่อกี้ก็มาล่างเนาะงวดเมื่อกี้ก็มาล่าง ก็ให้ปล่อยไปต่องวดเลยนะครับเลขสูตรที่แม่นๆนะครับสูตรแม่นๆให้เพื่อนๆเอาไป พิจารณาเนาะแล้วก็ไปจับ เสี่ยงโชคกับลอตเตอรี่นะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่งนะครับ หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าเฉลิมชาติจะเขียนเป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เฉลิมชาติก็ได้มาแล้วนะครับ อ่าได้หกกับหนึ่งนะครับ ก็ได้ตรงกับเลขงวดก่อนนะครับงวด ได้ตรงกับเลขงวดก่อนนู้นครับงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเนาะ ส่วนเดือนที่อ่าวันที่สิบหกเดือนสิบก็ได้ที่ศูนย์กับห้านะครับ เดี๋ยวเฉลิมชาติจะเอาเลข อ่าเลขลับของเพื่อนนะครับที่เขา โทรมาบอกนะครับ เราจะลองเอาขึ้นอีกหนึ่งงวดนะครับดูว่างวดนี้เขาจะเข้าไหมถ้าไม่เข้าเราก็ต้องอ่า ไม่ไม่เอามาเนาะไม่เอามาลงนะครับเพราะว่า ก็ เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ก็ใช้ การลงทุนเนาะการลงทุนจะเอาเลขที่ อ่า คือ ไม่ไม่แน่ชัดเนาะไม่แน่ชัดมาก็ มันจะเป็นให้เราสับสนนะครับ แต่งวดนี้ก็เฉลิมชาติ อ่าแต่งวดนี้ เฉลิมชาติก็จะเอามาลงให้อีกหนึ่งงวดนะครับดูไปพร้อมกันเนาะติดตามไปพร้อมกันว่าจะ แม่นหรือไม่แม่นนะครับ เลขลับนะครับเลขลับ เฉลิมชาติก็ไม่รู้นะครับลับมาจากไหนเนาะ เลขลับมาจากไหนไม่รู้นะครับเพราะเพื่อนเขาบอกแล้วก็เขาบอกไม่ต้องถามเนาะ เพราะว่าเขาบอกเขาเขาแม่นมากนะครับ งวดที่สองแล้วนะครับงวดแรกผิดเนาะ งวดแรกผิดนะครับ เด่นบนล่างนะครับก็ได้ที่ เก้ากับหกนะครับงวดนี้ได้เก้ากับหกนะครับ เออเด่นบนนะครับเด่นบนเขาบอกเก่งบนนะครับ เขาบอกบางบางงวดก็มาล่างนะเพื่อนเพื่อนบอกบางงวดก็มาล่างแต่ว่าก็ไม่ค่อยมานะครับจะมาบนมากกว่าเขาว่าอย่างนั้น แต่สำคัญเลขอ่า เลขสูตรของเฉลิมชาตินะครับ วันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ด หกสิบเจ็ดนะครับ แต่เลขสูตรของเฉลิมชาตินะครับค่อนข้างจะแม่นยำนะครับบนล่างต้องมาให้เห็นเลยนะครับ เก่งบนนะครับเฉลิมชาติก็พูดทุกงวดนะครับว่าส่วนมากจะมาบนนะครับ ถ้าให้เฉลิมชาติมองนะครับงวดนี้น่าจะมองไปที่หกหรือเปล่า น่าจะมองไปที่หกนะครับเพราะว่า ส่วนมากที่เราดูเนาะที่สองงวดนะครับเฉลิมชาติ เอาสถิติไว้เนาะ สองงวด ก็คือเข้ามาเข้าแต่ตัวหน้านะครับสองงวด เข้าแต่ตัวข้างหน้านะครับ งวดนี้งวดนี้ก็ตัวข้างหน้าของเขาก็เป็นหกนะครับเป็นหก หรือว่าเขาจะมาหกครับเพื่อนๆ ครับก็คลิปนี้เฉลิมชาติหวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับเพราะว่าเป็นสูตรที่เก่งนะครับ สองตัวเป็นเลขที่น้อยเป็นเลขที่น้อยน้อยตัวนะครับมีแค่สองตัว มาบนล่างนะครับ ครับเฉลิมชาติก็ต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ